สวัสดีครับผมพ่อผมดรีมครับ ก็ เป็นปกติของทุกปีก็คือ ช่วงปีใหม่ก็คือที่บ้านก็จะมาพักผ่อนอยู่บ้านยายที่สกลนคร ก็ตอนนี้ก็จะมาเปิดโปรเจกต์ใหม่ ที่กำลังจะเกิดขึ้น กำลัง ก็เกิดขึ้นแล้วแหละก็คือถ่ายอยู่ก็คือ สกลนคร Diary ใช้ชื่อนี้ก็แล้วกันนึกไม่ออกมาถึงก็คือตอนตีสาม ตอนนี้ก็9 โมงแล้วก็คือมาถึงประมาณ ตีสาม แล้วก็อาบน้ำ เอาของปูที่นอนอะไรเสร็จก็ ประมาณ เสร็จสับประมาณตีสี่ครึ่งคราวนี้นอน ก็นอน ปรากฏนอนไม่หลับก็คือ ยาวเลยคราวนี้ก็นั่งอ่านนิยายนั่งฟังเพลงไป ตีห้าถึง หลับ แล้วก็ตื่นมาประมาณเกือบ7 โมงตื่นกินน้ำ แล้วก็นอนต่อ <laughs> ตื่นอีกทีเกือบ9 โมงก็ตอนนี้ก็อาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ขอเวลาจัดของในกระเป๋าให้มันออกมาในห้องก่อนเพราะว่าเมื่อคืนเรายังไม่ได้จัดอะไรเลย ครับผมก็เดี๋ยว คงไม่ได้ถ่ายตอนจัดเพราะว่ามือถือก็ยังไม่ได้ชาร์จแบตตั้งแต่เมื่อคืนเหมือนกันครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ ชีวิตบัดซบอีกแล้วนะครับ ก็คือเอาอะแดปเตอร์มาสายชาร์จมาแต่ว่าเขาเนี่ยไออะแดปเตอร์เนี่ยมันเป็นของต่างประเทศแล้วลืมเอาตัวแปลงมา ก็ คือจะชาร์จสายไม่ได้ละ ตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องรอไปซื้อตัวแปลงมาอีก ต้องใช้ power bank ชาร์จรอซึ่งชาร์จช้ามาก power bank โอเคตอนนี้ก็ จัดเสร็จแล้วก็ขอชาร์จโทรศัพท์ก่อน นะครับผมแล้วเจอกัน อันนี้เดี๋ยวไป รายงานตัวก่อนนะครับตามนโยบายเขาก็คือมาต่างแดนก็ต้องไปรายงานตัว ตามนโยบายหมู่บ้าน นะครับ โผล่ตรงโกดังเสื้อผ้าครับ ก็คือ หลังจากที่ตอนต้นบอกไปว่า ลืมเอาไอ้หัวแปลงอะแดปเตอร์มา ก็เลยเข้ามาซื้อ ก็คือตอนนี้ก็คือมาโผล่อยู่ตรงนี้ ว่าโกดังเสื้อผ้า คือเสื้อผ้าเยอะมาก ก็คือหาอยู่ฝั่งนี้เรายังไม่เจอตัว ที่เราถูกใจเดี๋ยวเราไปเดินดูฝั่งนั้นฝั่งตรงข้ามกัน คือดูแล้วเนี่ยเหมือนเงียบเหงานะครับแต่จริงๆถ้ามาเช้าๆมันไม่เงียบเหงาหรอกแต่ตอนนี้ที่มาคือ ตลาดมันวายแล้วมันมีตลาดสดด้วยจริงๆตรงนี้ อ่ะ แล้วคนน้อยอะตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง มาเดินถึงอีกฝั่งแหละ เดี๋ยวไปหาดูอะไรกันหน่อย แต่ที่ว่าฝั่งนู้นว่าเหงาแล้วเพิ่งมาเดินฝั่งนี้ เงียบเลยคนไม่มีเลยตรงนี้ โอเคทุกคนกลับ ก็หลังจากที่มาเดินในอีกฝั่งหนึ่งสรุปว่าไอ้ฝั่งนั้นมีน้อยกว่าฝั่ง ไอ้นี่ ฝั่งที่เดินรอบแรกอีก ก็สรุปคือไม่ได้อะไรมา คือเดินเฉยๆคือมันมีของที่ว่ามีที่อยากได้มันก็มีอยู่แต่ก็แบบ ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะ เดี๋ยวไปหาซื้อของกินของใช้ก่อน โอเค <coughs> ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว ก็ โอเค เราก็ได้สิ่งที่เราต้องการมาแล้วครับ นี่ปลั๊กหม้อแปลงอะแดปเตอร์ ก็จะได้ชาร์จแบตได้แล้ว อย่างสบายสักที เจอกัน ในกล้องเห็นไหม ไฟมันเหมือนแบบฟึบพับฟึบพับเหมือนมันสลัว ไฟหลอดไฟเสีย อันนี้เหตุการณ์ล่าสุด คือ Wi-Fi บ้าน ไม่ถึงห้อง ไอ้ที่ใช้อยู่นี่คือ hotspot จากมือถือ ก็คือตอนนี้จะดูอะไรก็ถ้าจะใช้คอมก็ต้องใช้ hotspot ตัวเอง แล้ววันนี้เนี่ยมี Japan Record Award ด้วยจะดูก็ลำบาก ย้ายมาข้างนอกเด้อ สัญญาณก็พอใช้ได้มานั่งรับลมข้างนอกหน่อยแล้วก็ มานั่งใช้คอมข้างนอกก็เย็นๆไป นะฮะ ความพยายามไม่ท้อถอย ประกาศแล้ว Japan Record ครับผม เมื่อวานก็ตกเป็นของลิซ่าเนาะเพลงแล้วที่ประกอบไอ้เนี่ยคิเมสึโนะยาอิบะ จำชื่อเพลงไม่ได้เหมือนกันมันไม่ใช่ซื้อยาคู อีกเพลงหนึ่ง ได้ไป นะครับปีนี้ ก็ไม่ผิดคาดนะเพราะว่าก็คิดว่าลิซ่าได้อยู่แล้วปีนี้ ไม่แปลกอะไร ก็ ยินดีด้วยนะครับผม ได้